สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าหมูจะมาพาทำน้ำลูกไหนต้มนะคะ ซึ่งลูกไหนมีประโยชน์มากนะคะ ลูกไหนนะคะ หรือเชอรี่เมืองไทยนะคะ นะคะ มีแร่ธาตุมากมายที่สำคัญต่อร่างกายมนุษย์นะคะ บำรุงสมองนะคะ บำรุงสายตานะคะ ไฟเบอร์สูงนะคะ แล้วก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะลูกไหนนะคะ เอาเอาเม็ดออกนะคะ แล้วก็เอาแต่เนื้อนะคะ ในการต้มนะคะนี่ค่ะ เราจะปอกเอาแต่เนื้อเขานะคะ เอาเม็ดเม็ดทิ้งไปเลยนะ แบบนี้นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงหม้อต้มเลยนะ ได้เนื้อเยอะพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเปิดเตาแล้วก็ใส่เนื้อ อันนี้จะเป็นเนื้อล้วนเลยนะ เราแกะเม็ดทิ้งไปแล้วเดี๋ยวเราจะต้มไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพอเดือดแล้วเราค่อยมาใส่น้ำตาลนะคะ น้ำลูกไหนของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลลงไปเลย วันนี้เราใช้น้ำตาลไม่ฟอกสีนะคะ น้ำตาลทรายแดงนะคะใส่ลงไปหนึ่งกิโลเลยนะคะ วันนี้เราจะต้มแบบเข้มข้นนะคะ วันนี้เราจะใช้เกลือสีชมพูนะคะ เป็นเกลือเสริมไอโอดีนนะคะ เพื่อตัดรสนะคะ ใส่สักเล็กน้อยนะคะ เกลือสีชมพูนี้มีแร่ธาตุมากนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราจะใช้เกลือสีชมพูนะคะ ในการตัด มีรสชาติที่กลมกล่อมด้วยนะคะ ไม่ได้เค็มมากจนเกินไป เดี๋ยวเราจะตุ๋นเขาแบบนี้ไปน้ำลูกไหนต้มของเราก็เปื่อยดีแล้วนะคะ ที่ป้าหมูต้มไว้ชั่วโมงหนึ่งนะ ปิดแก๊สเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราจะกรองเอาเนื้อออกนะคะ เนื้อไม่ทิ้งนะคะเพื่อนๆ เนื้อนี่เอาไปทำแยมได้อีกนะคะ เดี๋ยวเราจะกรอง นี่ค่ะ เนื้อเนี่ยเอาไปทำแยมอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะพาทำแยมด้วยนะ นี่นะคะ ก็จะได้สี ออกแดงๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าตัวเนื้อ ตัวเนื้อลูกไหนเขาจะแดงอยู่แล้วนะคะ แบบนี้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำลูกไหนต้มนะคะ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ หวานหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าหมูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ